สมิบาร์กลูก
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ อุ้ยอุ้ย
เออฝันก็ไม่ลงฟังไม่ลงนะคะ โอ้โหไม่มีอะไรเลยตรงนี้
พี่ว่าเห็นออร่าวาดป้าวาดอยู่แถวนั้นนะ
เห็นคอฟ เออเป็นไงล่ะเจ็ดสิบสองชั่วโมงล่ะครับรู้จักไหมครับ
อ่ะ
ชิบหายโนวันปะเนี่ย
อุ้ย
ฮะ
พี่บอสคานมาก่อนพี่คานมาก่อนคานมาประตูก่อนคานมาประตูก่อนคานมาประตูก่อน
คานมาแล้วค่ะกูมาแล้วกูมาแล้วมันกลับไปแล้วแคชเบตเข้ามาเก้าเก้าพีทีสวัสดีครับผมบอส bavinciplay ก่อนไปดูคลิปสนุกๆก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและถ้ามีอะไรอยากคุยกันก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยคอมเมนต์มาเถอะผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะสำหรับใครที่อยากจะเป็นสมาชิกครอบครัวงูพิษและอยากสนับสนุนกันก็สามารถสมัครสมาชิกและรับน้องงูไปเลี้ยงได้เลยนะครับยิ่งอยู่นานน้องงูจะพัฒนาร่างขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมดูคลิปกันให้สนุกนะครับ สวัสดีค่ะน้องเอามันค่ะวันนี้น้องเอามันจะมาหนีผีนะคะฝากเนื้อฝากตัวคุณพี่ทุกคนด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
นึกถึงไอ้นี่มากเลยอ่ะอีตัวผีเสื้อในสารแนอ่ะ
<laughs> ไม่เหมือนกันค่ะไม่เหมือนกันค่ะอย่ามาเทียบกันค่ะไม่ได้ค่ะเป็นวันสับปะหลังค่ะ
อ่าอะไรก็เกลียดนะ
อนาคตฉันจะอยู่ในถุงเลค่ะอนาคตเราจะเป็นมันเหมือนกันไม่ได้เพราะน้องคนนี้เอามัน
เอามันจริง
น้องดัดฟันด้วยนะคะ เกลียดหน้าตัวเองจัง <laughs> เรซิเดนว่ะอุ้ยจิววาเลนไทน์ว่ะ
ตามคำพยากรณ์ ถ้าเราเปิดกล่องนี้มันจะเป็น
แบบนี้
มันเป็นวัคซีน
อะไรอ่ะ
ไม่แนะนำไม่ฉีดนะซีโนแวค
อุ้ย อุ้ย
อุ๊ย
ใช่ไม่แนะนำค่ะ
แต่เนาะ
อุ้ยอะไรอะ
โอ้ยเจอแล้วเหรอ
การการแสดงแหละการแสดง
ไม่
เออเออเออ
โดนทุบแล้ว
อ้าว
พี่ส้มเออ
หลังหนูหักแล้ว
น้องเชน
ดีที่
หันหลังหันหลังกลับมาก็มาเรื่อยๆเออเก่งมากเลยเธอเก่งมาก
เจอแล้ว แค่นี้ก็เก่งแล้ว
เก่งเลย
หนูรอดแล้วหนูรอดแล้ว
มันไล่เหรอ
ถ้ากูเป็นเนเมซิสแล้วกูได้ยินเสียงว่าผู้หญิงกูเดินไปทุบเลยได้จริง
เออ
บัตรทุบหลังหนึ่งอุ้ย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 
อ่ะเหรอ
โอ้ยโอ้ยมันมาแล้วหรือเปล่า
ไม่มาไม่มา ไปละ
ก็ปั่นให้เสร็จไปเลยสิคะ
ของจริง กูไปแล้ว อ้าว
ไม่อยู่อ้าว
ตามคุณฟินิก
ฟินิกโดน
เอาว่ะฟินิกว่ะเอาว่ะซอมบี้ติด bug เธอเธอหันหลังไปดิเธอหันหลังไปแคชเบต
เป็นปกติเลยเหรอ เห็นแล้ว
ซอมบี้ bug ลูก
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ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 อ้าว
อ้าว ซอมบี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ตรงนี้
มันเนอะเนอะเนอะ คืออุ้ยมันเอา stack ซอมบี้ไปแล้วนะมันฟาดซอมบี้เห็นปะ
เสร็จแล้วหนึ่งเครื่อง
ถ้ามันฟาดซอมบี้มันได้อะไรอ่ะ
มันฟาดซอมบี้แล้วมันจะเก็บ stack และสายนางจะยาวขึ้นตอนฟาดฉันเตรียมช่วยนะฉันอยู่ใกล้มาก
โอ้ย โอเคค่ะ
เนเมซิสไปทางเชน
ฉันวิ่งหาเครื่องปั่นไฟอยู่เนี่ย
ฉันกำลังช่วย ฮึบมาแล้วเฮ้ยมีคนรับบทมาปาดหน้าเค้ก
อ่ะ
ฮิวเลย
<laughs>
หนูเป็น support ยาย
ฮิวเลย ฮิวสิฮิวสิ เขากลับมาแล้วนะ
อ่ะ
ไม่สนใจอยู่ไว
สนใจเถอะ อ้าวไล่กูเฉยเนี่ยกูต้องมาปาดให้
ฉันก็ปั่นไปเลยสิคะ
ว้าเจ็บจังเลย
อุ๊ยอะไรเสียงอะไรน่ากลัว
อ่าไม่ขั้นหนึ่งไม่ใช่ติดเชื้อแบบว่าเขาสายยาวขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มันติดเชื้อติดแล้ว
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เออฝันก็ไม่ลงฟังไม่ลงนะคะ อุ้ยชิบหายกูติดกูติดตามกูมาแล้วตามกูมาแล้ว
ไปหาฟีนิกซ์ดีกว่า
รำคาญว่ะ
สู้นะพี่บอส
มาดิ
เอ๊ะ
อุ้ยซอมบี้เวตกใจแล้วเนี่ย
มาฮิวหน่อยสิจ้า
แต่เราก็หากันจนเจอ
ก็ มันยังไงมันยังไง
เอออันเนอะเนอะเออเออ
โอ้ย โอ้ย
โดน combo
ทำบุพศ
combo ก็คือฉันติดเชื้อเสร็จซอมบี้กัดฉันก็เจ็บเลยแบบว่าโดนตีหนึ่งทีแล้วถ้าเราติดเชื้อซอมบี้กัดเราอะเราก็จะล้ม
บอสเหรอ อ้าว ซอมบี้มันกวนตีนเนาะ
ใช่
โอ้ยใต้ดินเลยเหรอ
อีดอกใต้ดินเหรอ
ว่าว่าว่าไปช่วยได้
อ่าเหลือเครื่องหนึ่ง
เขาอยู่เขาอยู่ตรงนี้
มันไล่มันไล่น้องฟีนิกซ์แล้ว
จิววาเลนไทน์มาแล้วค่ะ
โอเคน้องว่าลงมาแล้วมั้ง
มันหลงทางมันหลงทาง
ก็แอบเข้าไปเลยสิคะ
เธอต้องลงก่อนเฟสสอง
มันหลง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 
เก่งมากอุ้ย
มันหลงมันหลง
จิวเธอเก่งช่วยเลยช่วยเลยก่อนเฟสสองช่วยเลยช่วยเลย
โดนหนูโดน มันเล่นกับหนูอยู่มันลงไปแล้วมันลงไปแล้วมันลงไปแล้ว
แอบมาแล้วนะคะ
ฮะ
ขึ้นไปสิคะ
ฮะ อย่าบล็อก เออ กูไปละถ้างั้น โอ้
อ๋อ
อีซอมบี้เฮีย
โอ้ย
<laughs> โดนซอมบี้ตบเหรอ
เออซอมบี้มันมันมันดักหน้าตบว่ะไม่ต้องมาก็ได้นะพี่
เอ้ย
พี่มีลูกเอง
ฉีดวัคซีนสักหนึ่ง
เอาว่ะกูล้มตรงต้นไม้เขามองไม่เห็น
อันนี้คือท่าฉีดวัคซีนเหรอ
เทคฮอเทคฮอเทคฮอ
อ้าวพี่บอลลุกแล้วเหรอ
ใช่พี่มีลูกเองเพราะไม่งั้นนั่นไงเพราะมันจะไม่ทัน
โอ้ยซอมบี้
ซอมบี้อย่าเฝ้ากล่องสิครับ
ทำไมพี่บอลเจอซอมบี้เยอะจังวะ
เนี่ย
ซอมบี้มันไล่ตามมาในโอ้กูจะบ้าตายหลายวัน
เครื่องเครื่องเครื่องที่อยู่ตรงตะขอฉันอะกำลังจะเสร็จแล้วอะ
ช่วยด้วย
อุ้ย
ปั่นให้เสร็จก่อนก็ได้
มันขั้นสองแล้ว อ้าวเขางงอะไรของเขาวะ
หันมานี่
เธอไปซ่อมเลยเดี๋ยวฉันไปช่วยชีวานก็ได้ อุ้ย
เกมบ้าๆบอๆไปหมด
ทำไมเขามาทางฉันน่ะ
มีใครไปช่วยยัง
ไม่ก็พวกเธอแยกกันปั่น
ฉัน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 เธอพูดมาได้ไงพูดออกมาได้
เออ
เฮงซวยกูวิ่งมาอยู่นี่
<laughs>
หัดรู้จักบุญคุณบ้างนะคนเขาไปช่วยเนี่ย
เออ ว่าเดี๋ยวเธอต้องวิ่งไปด้านซ้ายของเธอนะเพราะเขาอยู่ขวา
ได้ได้หนูไปซ้ายหนูนะ
บล็อกบล็อกบล็อก
ซ้ายหนูนะ
โอเคใช่ถูกต้องเขาเขาตามฟีนิกซ์แล้วเขาตามฟีนิกซ์แล้ว
ซ้ายหนูนะ ซ้ายหนูนะซ้ายหนูนะ
สบายเสร็จแล้ว ปึ้ม
ชิบหายโนวันปะเนี่ย
อุ๊ย
ฮะ
เดี๋ยว
<laughs> เฮ้ยเป็น เอฟ ซี เหรอ เปิดประตูเลยพี่น่าจะตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บอก
เดี๋ยววิ่งไปเปิดให้เดี๋ยววิ่งไปเปิด
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เลยฮะ โอ้โหไม่มีอะไรเลยตรงนี้
พี่ว่าเห็นออร่าวานป้าว่านอยู่แถวนั้นนะ
เห็นคอฟ เออเป็นไงล่ะเจ็ดสิบสองชั่วโมงล่ะครับรู้จักไหมครับ
อ่ะ
อ่ะอีดอก
คุณจิวเปิดประตูให้อยู่ค่ะ
เออ
ไม่นะ
ลาก่อน
โอ้ย
จิวสบายเวอร์
บอกลูกหลานฉันด้วย หุยซอมบี้ติดบั๊กอีกแล้ว <laughs> ซอมบี้ยกหัว
หลุดนะเนี่ย
ดึงดึง
หลุดนะเนี่ย
พี่ว่านมาอยู่ไหน
อยู่หน้าประตูอีกประตูหนึ่ง
เออ
โอเคเดี๋ยวฉันไปฮีโอหล่อนก่อนแล้วเราก็จะเตรียมตัวไปช่วยพี่บอสกัน
หุย
ได้ช่วยแน่นอนได้
คือเขายืนเฝ้าอยู่บนนี้เลยเธอต้องเข้ามาพร้อมกันแทงหนึ่งอ่ะแทงหนึ่งแล้วก็ช่วย
อ่าก็ ก็ตามคุณจิวมาเลยสิคะ
อุ้ยตามมาแล้ว
รับไหวเหรอ
ไหวไหวอยู่ไหว
ก็ตาม
มันเล่นกับมันเล่นกับวานอยู่มันเล่นกับวานอยู่
อยู่ กลับมาแล้ว
เล่นกับกูอยู่อีดอก
มันมันเล่นกับมึงอยู่กูกำลังขึ้นไป
ก็ตามคุณจิวมาเลยสิคะมันเฝ้าอยู่
กูไม่สนใจ
อุ้ยอุ้ย
ขึ้นมาเลย สวย ชิบหายแล้ว
ก็ตามมาเลยสิคะ
หุย
เอ้า
เขาสนใจ
เอา
หนีหนีเลยหนีเลยเขาเขาจงใจทันเนลเขาจะไล่ออกนะฟีนิกซ์สามารถอ้อมมาช่วยได้นะเอาอ้อมมาคนหนึ่งถูกต้องถูกต้อง
ใจเย็นอีดอก
อ่ะ
อ้าว อ้าว ชิบหายแล้วกู
อ้าวมาเจอฉัน
อุ๊ย
ไม่นะ
เราจะตายกันหมด
ออกออกเลยออกเลยออกเลย
เราจะตายกันหมด
คานไปเซนคานไป
เราจะตายกันหมด ไม่
กูว่ากูเอาบอลโลไทม์ไปดีกว่าว่ะ
ไม่ต้องมาไม่ต้องมาฟีนิกซ์
ฟีนิกซ์วิ่งไปแล้ว
เดี๋ยวจะตายห่ากันหมด
ฉันยังยืนเวลาได้อยู่ฉันยังยืนเวลาได้อยู่ ฉันไม่เคยเจ็บเลย
ฉันไม่เคยเจ็บเลย ฉันไม่เคยเจ็บ
เขาพยายามหาพี่
ฉันยังยืนเวลาได้อยู่
เขาพยายามหาพี่ประตู
มันพังไม้อยู่มันยังอยู่ที่ฉันไปช่วยเร็วไปช่วยเร็ว
ประตูเปิดฝั่งเดียวเหรอ ประตูเปิดฝั่งเดียวเหรอ
อีดอกฟีนิกซ์ออกไปแล้วเหรออีดอก กูคิดว่าฟีนิกซ์ยังอยู่
ฟีนิกซ์ไม่อยู่แล้วเหลือแค่เรา
นี่ค่ะกูออกได้ค่ะ
<laughs> กูเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง <laughs> นี่ค่ะอย่างเฟียนไม่เสร็จเลยเฮ้ยเอาวาออกเลยออกเลย
มีทางหลังค่ะ
ออกให้ได้ออกให้ได้ออกไปเลยออกไปเลยถ้าอย่ามา
โอ้ยอยากช่วยพี่บอสอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอดสามรอดสามเลิศ
พี่บอสคานมาก่อนพี่คานมาก่อนคานมาประตูก่อนคานมาประตูก่อนคานมาประตูก่อน
คานมาแล้วค่ะกูมาแล้วกูมาแล้วมันกลับไปแล้วแคชเชอร์เบตเข้ามาเก้าเก้าพี่ทีเก้าเก้าแล้ว ออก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 
ไป
วู้ยเลิศ
เลิศ
เอาล่ะเป็นไงล่ะ
อุ้ยตรงนู้น
ไป
อ่า
เดี๋ยวกูไปตรงโน้นเอง
กูยังไม่เคยโดนแขวนนี่นะ
พี่บอสแข่งไว้
เฮ้ย
อ้าว แข่งอยู่
ช่วยอย่างสุดความสามารถแล้ว
ฉันว่าฉันต้องไอ้นี่แหละฉันต้องอ้วกแหละ
เฮ้ยเขาจะมาเขามาประตูนั้น อ้าวฟีนิกซ์ทำไมเธอเปิดเลยล่ะเขาก็เฝ้าสิ <laughs>
หยอกออกเลยค่ะ อย่างนี้คือออกเท่านั้น
ฟีนิกซ์นะฆาตกร จะฆ่าฉัน
เดี๋ยวก่อนฉันไปช่วยพี่บอสให้ได
พวกมันออกกันหม้ดแล้วเธอไม่ต้องมามาทิ้งกูไปหมดแล้ว
เอา
แม่มันขายตรงหน้าประตูเลยเว้ย มันเลยยาก
ล้างอ้วกไปเลยสิคะ
มีคนแกล้งพี่บอย
อืมออกเลยออกเลยเดี๋ยวเธอตายนะเธอมีบอลโล่เหรอ
ไม่ ไม่มี
เธอมีแทงหลังนี่เธอมีแทงหลังนี่
ไม่จริงๆหนู
ใช่
มาเลยมาเลยกันเธอมาช่วยโดนตีหนึ่งที
เดี๋ยวมันมันกันทางอยู่
Alright พี่แหละ
มันยังไม่เห็นเธอมันยังไม่เห็นเธอช่วยเลย อุ้ย
โอ้ย
โนวัน
ดอก อีดอก
ดังอักดังดัง พี่ขอโทษพี่ขอโทษดังอักเลยอ่ะ
ตาย ไม่เป็นไรพี่บอสนี่ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีโนวันไง
ขิดหมู่ซะเลย
เออ
เหี้ยตลกอ่ะ
อุ๊ย
หลายๆคนชอบถามนะคะว่าเออทำไมน้องเอามันเนี่ยถึงเป็นมันสำปะหลังที่แซ่บที่สวยที่น่ารักนะคะของแบบนี้นะคะก็ต้องมีการบำรุงบำรุงเนาะก็ต้องมีคนรดน้ำให้เรานะคะหรือว่าแบบเออใส่ผงใส่ปุ๋ยให้เรานะคะเราจะได้แบบอืมปังแซ่บแต่สำหรับเกมเมอร์นะคะเราจะไปรดน้ำใส่ตัวเองไม่ได้นะคะเกมเมอร์ก็ต้องบำรุงอะไรสายตาไงล่ะทุกคนแล้วก็ป้องกันแบบถนอมสายตาเนาะนอกจากจะใส่แว่นนะคะช่วยของการกรองแสงนะคะเพราะว่าตาเราเนี่ยนะคะเราเจอรังสี ยู วี นะคะแล้วแสงสีฟ้าเพราะเราเป็นเกมเมอร์เนาะแว่นเนี่ยก็ช่วยได้ส่วนหนึ่งแต่การบำรุงก็ต้องส่วนหนึ่งนะคะแนะนำตัวนี้นะคะสำหรับใครที่ต้องการบำรุงสายตานะคะ ยู เอ็น ซี Eye Care Eye Herbal นะคะทุกคนเพราะว่าอะไรช่วยป้องกันตาแห้งตาอ่อนล้าลดอาการเจ็บตาช่วยปัญหาด้านการมองเห็นเช่นอาการมองไม่ชัดนอกจากนี้นะคะยังช่วยเพิ่มเรื่องการไหลเวียนเลือดนะคะไปยังดวงตาอีกด้วยทำให้ดวงตามีสุขภาพที่ดีนะคะเพราะว่าอะไร ยู เอ็น ซี Eye Care เนี่ยอุดมไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาตินะคะโอเมก้าสามสารสกัดบิลเบอรี่นะคะวิตามิน A zinc ลูทีนซีแซนทีนและแอสตาแซนทีนนั่นเองนะคะในการบำรุงสายตานั่นเองค่ะทุกคนลองไปดูกันนะคะทุกคนเพื่อตาที่ปังนะคะตาที่ไม่อ่อนล้านะคะเป็นเกมเมอร์ต้องบำรุงสายตากันหน่อยนะคะนี่เคล็ดลับของเกมเมอร์นะคะใครอยากเป็นเกมเมอร์ จบลุยแห่จบลุยแห่จบแล้วแห่พามพาม <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปกันด้วยนะครับ